มันต้องเอาอะไรมา
เดี๋ยวก็คัน ไปเดินไป มันจะอยู่ที่ดอนนิดๆโอ้ข้าวกำลังเป็นน้ำนมเลย ชวนน้องมาจี่หอยนะครับ
อี
ไหนตัวแค่นั้นจะไปเก็บเขาทำไม
ก็ไม่มีตัวใหญ่
อุ้ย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 
ไม่อะไร
อุ้ยมดดิ
จะวิ่งทำไม
อุ้ยโอ้โหวิ่งดิครับมด เต็มขาเลยนี่ อุ้ย
ไหนอะมีโน่
น้ำมันแห้งทางเนี้ย ในที่ทั้งที่มีน้ำหน่อยๆ
กลัว
เนี่ยมุมเนื้อจะเยอะ ถ้าไปดูดูได้เลยเนี่ยบ้อง
อืม
มุมโน้นจะเยอะ
ทำอะไร
เพราะว่าตรงนู้นจะมีท่อน้ำมาใช่ไหม เออ จำได้อยู่ เพราะเขาเป็นคนแบกปุ๋ยเข้าไปข้างในนู่นปีก่อนนู่น <laughs> นู่นแบกไปยันนู่น มันมีตัวน้อยอ่ะ เนี่ยตัวใหญ่นี่นี่นี่
พี่เก็บ
นี่เก็บดิน้องเก็บพริกก้มไม่ได้
ไหน
นี่
ไหน ไหน
มุดไป นั่นแหวกดิมีไหม
ไหน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่มี
เก่งอู้ยทำไมมดมันเยอะจังทุกที่เลยวะ โอ้มีมดตลอดเลยบ้อง อู้ตาย อุ้ย โหแล้วมดไฟนี่กัดเจ็บด้วยนะ